สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับของงวดที่แล้วที่ผมสรุปให้ผมก็เน้นไปตามสูตรนี้นะครับสูตรเลือกคู่คี่ที่มีอยู่แล้วนะครับ หลักร้อยก็เน้นไปที่เลขคู่หลักสิบก็เน้นไปที่เลขคู่หลักหน่วยก็เน้นไปที่เลขคู่นะครับของงวดที่แล้วเป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับก็ลองดูนะครับงวดนี้จะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็น ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี่ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนก่อนนะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก 563 นะครับ งวดแรกนะครับ3บวก0บวก6ได้9นะครับเลข9เป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออก563หลักร้อยบนคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ คำนวณไว้ได้เลข8นะครับรางวัลที่ออก687นะครับหลักร้อยคือเลข6เป็นเลขคู่ คำนวณไว้ได้เลข2นะครับเลข2เป็นเลขคู่นะครับรางวัลที่ออก227หลักร้อยบนคือเลข2เป็นเลขคู่ คำนวณไว้ได้เลข9นะครับ388หลักร้อยคือเลข3นะครับเป็นเลขคี่ คำนวณไว้ได้เลข9นะครับเลข9เป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออก309หลักร้อยคือเลข3เป็นเลขคี่ คำนวณไว้ได้เลข5นะครับเลข5เป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออก3 2 352นะครับหลักร้อยคือเลข3นะครับเป็นเลขคี่ คำนวณไว้ได้11นะครับเลข1นะครับเลข1เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก392หลักร้อยบนคือเลข3นะครับเป็นเลขคี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้คำนวณไว้ได้14นะครับได้เลข4นะครับเลข4เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก2 4 6นะครับหลักร้อยบนนะครับคือเลข2นะครับเป็นเลขคู่นะครับ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับสูตรนี้เข้ามาก็2 4 6 8นะครับ งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ดูนะครับสูตรเลือกคู่คี่ บนนะครับลงเฉพาะสูตรเลือกคู่คี่ล่างนะครับ งวดนี้เห็นว่ามันเข้ามานะครับงวดที่แล้ว ก็เลยเอามาให้ดูนะครับงวดนี้ของงวดนี้9บวก6บวก9เป็น15 15บวก1เป็น16นะครับ ได้เลข6เลข6เป็นเลขคู่นะครับ16กค68หลักร้อยบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลัก10หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก10นะครับ หลัก10สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก377นะครับสูตรนี้ งวดแรกคำนวณไว้ได้เลข3นะครับ5บวก3เป็น5บวก8เป็น13นะครับได้เลข3เลข3เป็นเลขคี่นะครับหลัก10บนนะครับเลข7เป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้11เลข1เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก894หลัก10บนคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ คำนวณได้เลข8นะครับ รางวัลที่ออก63นะครับหลัก10บนคือเลข6เป็นเลขคู่นะครับ คำนวณได้เลข4นะครับเลข4เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก687นะครับหลัก10บนคือเลข8เป็นเลขคู่ คำนวณได้เลข6นะครับ ผลรางวัลที่ออก2 2 7หลัก10บนคือเลข2นะครับเป็นเลขคู่ คำนวณได้เลข6นะครับ เลข6เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก388หลัก10บนนะครับคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ คำนวณได้เลข8นะครับ ผลรางวัลที่ออก309หลัก10คือเลข0นะครับเป็นเลขคู่ คำนวณไว้ได้เลข3นะครับเลข3เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก352หลัก10บนคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ คำนวณได้เลข9นะครับ เลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก392หลัก10บนนะครับเลข9เป็นเลขคี่ คำนวณไว้ได้เลข2นะครับเลข2เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก2 4 6นะครับหลัก10บนนะครับคือ เลข4นะครับเป็นเลขคู่นะครับสถิติของสูตรนี้ก็ เข้ามา2 4 6 8 10นะครับ10งวด เป็นสูตร เพิ่งลงงวดแรกนะครับเป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับทั้ง สูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับงวดนี้ลองมาตามดูนะครับงวดที่แล้วเห็นว่าเข้ามานะครับ งวดนี้ก็เลยเอามาให้พิจารณาดูนะครับ ของงวดนี้9บวก9เป็น18นะครับได้เลข8เลข8เป็นเลขคู่นะครับ16กค68เรามารอลุ้นนะครับว่า หลัก10บนนะครับ จะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ตำแหน่งของสูตรนะครับ2ตำแหน่งก็มาจากหลักแสนและก็หลักหน่วยของเลขหน้า ครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก687นะครับ งวดแรก6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1เลข1เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก687หลักหน่วยคือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ คำนวณได้เลข1นะครับ เลข1เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก227นะครับ หลักหน่วยบน เลข7เป็นเลขคี่นะครับ คำนวณได้เลข4นะครับเลข4เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก388หลัก10ตัวที หลักหน่วยบนนะครับเลข8นะครับเป็นเลขคู่ คำนวณได้17นะครับได้เลข7นะครับเลข7เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออก09นะครับหลักหน่วยคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ คำนวณได้เลข2นะครับ เลข2เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก352หลักหน่วยบนนะครับ เลข2เป็นเลขคู่ คำนวณไว้ ได้เลข0นะครับเลข0เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก392หลักหน่วยบนนะครับคือเลข2เป็นเลขคู่นะครับ ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้9บวก2เป็น11 11บวก1เป็น12ได้เลข2นะครับเลข2เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก2 4 6หลักหน่วยบนนะครับคือเลข6นะครับเป็นเลขคู่ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรที่ผ่านมานะครับเข้ามาก็2 4 7นะครับ7งวดนะครับสูตรนี้ งวดนี้งวดที่8ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้ 4บวก6เป็น10 10บวก6เป็น16นะครับได้เลข6เลข6เป็นเลขคู่นะครับ16กค68รอดูนะครับว่าหลักหน่วยบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับบางทีก็อาจจะหลุดบางทีก็เข้าเราก็ต้องลุ้นเอานะครับก็ต้องวัดนะครับ ต้องวัด เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลัก10บนบวกหลักหน่วยบนแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นชุดสรุปล่างนะครับก็จะรวบรวมสรุปล่างให้ก่อนนะครับก็รอติดตามในภาพรวมในชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ